สบายดีทุกคนนาะในความเห็นของคุณนี่นี่คุณถามว่าอธิบายให้ละเอียดกว่านี้เนาะ,อ,ะองค์กรที่ใช้ภาษาให้ชัดเจนก็คือให้คนทั่วไปเข้าใจกันนนแหละเนาะประมาณนี้คืออยากจะบอกว่าในตอนนี้เนาะธนาคารการท่าเนาะในส่วงนี่แหละก็คือเป็นช่วงของการเงินปันผลเนาะปันผลในไตรมากในปีที่ผ่านมาในปี2 0 2 3เนาะซึ่งจะมีผลคือผลในการซื้อขายเนาะ คนที่ซื้อในช่วงนี้จะไปฮอดวันที่สาวหกเดือนสี่มีสิทธิ์ได้รับ,บเงินปันผลอยู่ที่สามร้อยกีบต่อหุน้นต่อแชร์เนาะอ่าแต่ว่าหลังจากวันที่สิบหปนผลวันที่สิบเก้าบริษัทเพิ่นจะปรับเปลี่ยนเป็นการทาหุน้นเนาะเกิดขึ้นกับตัววิดีโอแคลิปนานี่แหละเนาะในการทาหุน้นจากราคาปัจจุบันนอนอยู่ที่มื้อนี้นี่เลยเนาะมื้อนี้วันที่สามวันที่สามเดือนสี่สองพัน 6. สาวซีเนาะเมื่อวานนี่ราคาอยู่ที่สี่พันหกร้อยแปดสิบกีบต่อหุ้นต่อแชร์ แต่ว่าหลังจากวันที่สก้าเนาะมันจะปรับเปล่ยนไปเป็น5,000กิบต่อหุ้นต่อแชร์เนาะแต่ว่าหลังจากปรับเป็น5,000เน้วเพิ่นสีอ่ากระดัสสีพาหุ้นออกมาเนาะก็คือเป็นอ่าเป็นหนึ่งส่วนห้าเนาะหนึ่งส่วนห้าตามที่เพิ่นแบ่งนั่นแหละก็คือจะเป็นจาก5,000จะมาแบ่งออกเป็น 1, หนึ่งพันกิบต่อหุ้นนั่นหมายความว่าเขามีเงินอยู่หนึ่งแสนกิบเขาก็สามารถซื้อขายหุ้นของธนาคารการค้าได้แล้วแต่ว่าวิธีการซื้อขายหุ้นเนาะเขาจะต้องซื้อผ่านตลาดหลักทร,รัพย์ ตลาดลักทรัพย์ก็คือเขาจะต้องไปเปิดบัญชีอยู่ในตลาดลักทรัพย์ก่อนเนาะเปิดบัญชีในที่นี้เนาะก็จะมีคืออันที่หนึ่งปุ๊บบัญชีธนาคารการค้าอันที่2ก็คือจจบัตรประจำตัวหรือคูมสมนุกวาก็ได้เนาะถ้าเขาอยู่ในขัวหลวงก็ับไปเปิดอี่ตลาดลักทรัพย์เลยแต่ถ้าอยู่ตั้งแขวงเนาะตั้งแขวงนี่เขาก็สามารถไปเปิดผ่านสาขาข,าของธนาคารการค้าก็าได้เนาะเพื่อเฮ็เทห้คือกันแต่ว่าถ้าอยู่ตั้งแขวงนี่มันจะใช้เวลาดนนเลเน้นนึงจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ในการดําเนินการนนการธุรกรรมเนานะเพราะว่ามันจะมีการ ไทยโอนข้อม ok e like so ูลต่างๆมันจะตั้งแผนมาสุ่นกาสคืนการภาษีส่งไปตลาดหลักทรัพย์อีกท่านึงมันจะใช้เวลาดนแต่ถ้ยอนู่นคขหลวงน่ะแนะนำให้ไปตลาดหลักทรัพย์เลยต่ทีนี้เนาะหลังจากที่เปิดัาสีแล้วเขาจะซื้อขายได้นาะไดเนาะันดับพื้นดึกก็คือเราจะเป็นจะต้องมีคอมพิวเตอร์เนาะถ้าต้องการซื้อขายเองแต่ถ้าป่้ยคอมพิวเตอร์เขาก็สามารถโทรศัพท์เนาะไปหาโบรกเกอร์เนที่ตลาดหลักทรัพย์นะให้เขาเป็นคนซื้อขายให้กับเราก็ได้เขาจะเป็นจะต้องไปเขาตลาดเองก็ได้ อัน,นก็คือจะเป็นกระซื้อขายหุ้นเนาะเกิดเคลื่อนกลับที่ทุกคนเนคยได้ยินนั่นแหละเนาะ,นะว่าคนจนซื้อหวยคนรวยซื้อหุ้นอันนี้ก็แล้วก็ไม่ได้รวยแล้วแต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันเนาะอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนด้ว้ว่าอ๋อวิธีการซื้อขายหุ้นเนาะมันเป็นแบบนี้เข้าพาหุ้นประัภงไดเนาะอันนี้ก็เป็นความเข้าใจส่วนตัวก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับเพื่อนที่เพป่นตาคำถามมาแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับอีกหลายคนที่อยากจะหุงเกี่ยวก,กับเรื่องนี้เกิดกัน <c oughs> โอเคเนะาะถามที่คำถามประเภทใดเนาะประเภทนี้ก็สามาถ ถามกันเขออน้ามาได้เนาะแลกกับร้อมที่จะแบ่งปันพร้อมที่จะให้ข้อมูุดกันเนาะโอเคแล้วเจอกัน